เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย กับภาพยนตร์ไทยเรื่อง เพชรพระอุมา ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากบทประพันธ์ของพนมเทียน หรือคุณฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิ ตีพิมพ์เป็นตอนๆในหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ และตีพิมพ์ต่อเนื่องในหนังสือพิมพ์รายวัน ใช้ระยะเวลาในการประพันธ์ยาวนานกว่า 25 ปี เพชรพระอุมา เป็นนวนิยายแนวผจญภัยที่มีขนาดยาวมากที่สุดในประเทศไทย และนับว่าเป็นนวนิยายที่มีความยาวมากที่สุดในโลก ภาพยนตร์เรื่องนี้คุณวิทยาเวสวัฒน์ได้ซื้อลิขสิทธิ์จากพนมเทียนเป็นจำนวนเงินถึง 150,000 บาท เมื่อวันที่ 17 เมษายน ในปีพ.ศ. 2513 ซึ่งเดิมวางโครงการที่จะสร้างแบ่งเป็น 3 ภาค โดยได้เซ็นสัญญาจ้างชัยยาสุริยัน มาแสดงเป็นพระเอกในบทละพินไพวัน แต่สุดท้ายก็มีปัญหากัน วิทยาเวสวัฒน์ผู้อำนวยการสร้างเลยตัดสินใจขอเล่นเป็นพระเอกเสียเอง ใช้ชื่อในการแสดงว่า รพินไพวัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำตลอดทั้งเรื่อง ภายในประเทศไทยและแอฟริกาสำหรับในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ได้ไปถ่ายทำที่เขาใหญ่ ตามบทเป็นฉากกุ๊กกิ๊กของพระเอกและนางเอก เกิดจากการแง่งอนกันบนห้างนางเอกจะสะบัดหน้าหนีเดินหนี โดยลืมไปว่าอยู่บนห้างสูงจากพื้นดินประมาณ 10 เมตร เลยพลัดตกจากห้าง พระเอกคว้าไว้ได้ แต่ทั้งคู่ก็ตกลงมาจากห้างพร้อมกัน การถ่ายทำฉากนี้ได้เตรียมความปลอดภัยให้คนงาน 20 คน เตรียมผ้าใบหนา2ชั้น เป็นที่รองรับไว้เป็นอย่างดี ผ้าใบนั้นคือผ้าใบเต็นท์สีเขียว ระบายสีเหลืองคาดไว้ ถึงเวลาถ่ายทำผู้กำกับกำหนดให้นางเอกเป็นคนตกลงมาก่อน แต่เมื่อนางเอกตกมาแล้วพระเอกก็ต้องตามลงมาเลย สุทธิสาตกลงมาที่ผ้าใบ แต่เผอิญส้นเท้าจิกผ้าใบขาดจนเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ผู้กำกับเงยหน้าจะสั่งระงับพระเอกแต่ไม่ทันแล้ว เพราะพระเอกทำตามคำสั่งของผู้กำกับอย่างเคร่งครัด ตามภาษานักแสดงที่ดีที่สั่งว่าพอนางเอกลงมาแล้วก็ให้ตามมาเลย ละพินจึงลอยละเลี้ยวลงมาตรงช่องที่สุนิสาพันนุชทำขาดไว้พอดี ร่างกายไม่ได้แตะต้องผ้าใบ ทุกคนตะลึงอยู่หลายวินาทีก่อนวิ่งไปดูทั้งสองคน สุทธิสาไม่เป็นไรเพราะยังปะทะผ้าใบไว้บ้าง ก่อนที่มันจะขาด แต่พระเอก รพินนิ่งสนิท พอมีสติก็บอกเจ็บที่หัวและหัวไหล่ที่สุด จนต้องนำส่งโรงพยาบาลที่ปากช่อง เดชะบุญที่ไม่เป็นอะไรมาก แต่พอพระเอกเจ็บเลยต้องยกกองถ่ายกลับกรุงเทพ จากที่ตอนแรกจะถ่ายกันจนถึงหลังปีใหม่ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ส.อาสนจินดาเล่าว่า ครั้งแรกเขาพบกับวิทยาเวสวัต คนหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรง เมื่อเขามาขอพบ และขอติดตามไปดูการถ่ายทำหนังคนใจเพชร ที่ส.อาสนจินดาเป็นผู้กำกับเขาอดนอนดูจนเกือบสว่างจึงกลับไป อีก 2-3 เดือนต่อมา คนหนุ่มคนนี้ ก็ประกาศจะสร้างเพชรพระอุมา และแสดงเองซึ่งสอก็ยังคุยกับจินฟง ดาราชื่อดังจีนซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขาตั้งแต่แสดงเรือนแพด้วยกันว่า จะไหวหรือ จะทำจริงหรือ งานสเกลใหญ่แบบนั้น คนทำอาจจะหัวใจวายตายไปก่อน และจินฟงซึ่งรู้จักวิทยาเช่นกันตามที่เล่าให้ฟัง และจินฟงก็เห็นด้วยฉะนั้นเมื่อวิทยามาติดต่อ ให้มาเป็นผู้กำกับเขาจึงบ่ายเบี่ยงไม่รับนัดพบไม่สนใจเพราะเกรงว่าหนุ่มคนนี้อาจจะมีแค่เป็นคนมีตังค์ไม่เอาจริง ซึ่งจะทำให้เขาเสียเวลาไปเปล่าๆแต่อีก6 เดือนต่อมาสุทธีมีสินศักดิ์ นักหนังสือพิมพ์ชื่อดัง พาวิทยามาพบส.อาสนจินดาที่บ้านอีกครั้ง พร้อมยืนยันที่จะสร้างเพชรพระอุมา และขอให้ส.รับมาเป็นผู้กำกับให้เขาบอกว่าเขามั่นใจในตัวส.มาก ด้วยความที่ไม่อยากทำงานนี้ส.เลยลองท้าทายให้พระเอกใหม่คนนี้เข้าฉากเผชิญหน้ากับเสือจริงๆโดยไม่ใช้ตัวแสดงแทน และไม่ใช้เทคนิคกล้อง จะยอมไหม พระเอกใหม่ก็ตอบตกลง ในวันเปิดกล้องเพชรพระอุมา ในวันที่ 2 พฤศจิกายนในปีพ.ศ. 2513 ถ่ายแยกกันก่อนระหว่างพระเอกกับเสือ จนวันรุ่งขึ้น วันที่ 3 ฉากเผชิญหน้าก็เริ่มขึ้นโดย เสือลายพาดกร8 ศอกอายุ2 ปีกว่า ถูกปล่อยมาให้เผชิญหน้ากับพระเอกใหม่จริงๆอย่างใกล้ๆ พระเอกใหม่ยืนหันหลังอยู่ข้างหลังเสือกระโจนจากชานเรือนเข้ามา ใส่พระเอกจากด้านหลัง พระเอกหันหลังขวับ และลั่นกระสุนใส่เสือ เสือล้มลงได้เฟรม กล้องจะแพนเข้ามาหาหน้าของพระเอก ดวงตากร้าวและนิ่ง ยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก บอกชัยชนะของเขา ในการเป็นพระเอกครั้งแรก แล้วสองอัศนจินดา กับพูลสวัสดิ์ทีมากร ตากล้อง ก็พอใจมากได้ภาพที่ถูกใจ และสองอัศนจินดาก็เลิกดูถูกพระเอกใหม่ ตั้งแต่นั้นมาพร้อมที่จะลุยไปด้วยกันกับภาพยนตร์เรื่องเพชรพระอุมา กับบทสรุปของหนังเพชรพระอุมา ถึงจะมีปัญหาล้านเจ็ด วิทยาเวสวัตหรือละพินไพวัน ก็สามารถสร้างเพชรพระอุมาจนจบ นำเข้าฉายที่เฉลิมไทยเมื่อปลายปีพ.ศ. 2514 ดูเหมือนว่า หนังเรื่องอื่นใดก็ไม่ดังเท่าเรื่องนี้ เนื่องจากเป็นบทประพันธ์ดัง ผู้คนรอคอยมาก เหมือนหนังฉาย หนังดังจริง แต่ดังในแง่ที่คนสร้างเป็นพระเอกเสียเอง ทั้งที่รูปลักษณ์ไม่เหมาะกับบท ซ้ำร้าย ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงเลย จนเกิดประโยคเด็ดว่า ใครเขาไม่เอาเป็นพระเอก ก็หาเงินสร้างเองสิ ได้เป็นพระเอกแน่ๆทางด้านเสียงตอบรับ เกิดเสียงวิจารณ์แซงแซ่หนังสือพิมพ์รายวันต่างวิจารณ์พร้อมกัน หลายฉบับเหมือนนัดกันไว้ว่า ต่างเปิดฉากโจมตียับเยินกันทั่วหน้า คนที่รอดจากการโจมตีมีเพียงพูลสวัสดิ์ทีมากร ตากล้องผู้ถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ ประสิทธิ์สิริบันเทิง ผู้เขียนบทถูกด่าและว่าบทอ่อนปวกเปียก ยืดยาดเลอะเทอะเปิดไปหมด ไม่สนุกเข้มข้นเหมือนในหนังสือ สองอัศนจินดา เป็นผู้กำกับที่ถูกสวดป่นปี้ว่า เขาเอาไม่อยู่กับงานช้างที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ เช่น เพชรพระอุมานี้ ทางด้านผู้แสดง ตัวเอกไม่ต้องพูดถึง เพราะโดนวิจารณ์มาตั้งแต่ประกาศงานสร้างแล้ว แล้วก็เป็นไปตามอย่างที่คิด แสดงได้แข็งมาก นางเอก สุทธิสาพันนุชไม่งามสง่าพอที่จะเป็นหม่อมราชวงศ์ดาริน แถมในหนังบางฉากก็ยังนำเสนอเหมือนเป็นตัวตลก ผู้แสดงคนเดียวที่ได้รับความนิยมชื่นชม คือ ชนะศรีอุบล ในหมวดของแง่ทราย ซึ่งคนก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมไม่เอาเข้ามาเล่นเป็นพระเอกและพินไพวัน ฉากจบซึ่งจบแบบค้างไว้ ตอนที่คณะผจญภัยของพระเอกกำลังเผชิญหน้ากับงูยักษ์ โดยเขียนบนจอว่า โปรดติดตามตอนต่อไป เล่นเอาคนดูอารมณ์ค้าง และยิ่งโดนด่าย้อนหลัง เมื่อสุดท้ายก็ไม่มีการสร้างเพชรพระอุมาภาคต่อ เท่ากับเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่จบแบบค้างไว้แบบนี้ โดยไม่มีตอนจบ เรื่องที่สองคือ อินทรีแดงที่มีอนันดาเป็นอินทรีแดง จบลงตรงที่พระเอกกำลังจะเดินทางไปปราบผู้ร้าย แล้วก็ไม่มีการสร้างภาคต่อออกมา เหมือนตอนแรกจะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ คนที่ได้รับความเห็นใจมากที่สุดก็คือพนมเทียน ผู้ประพันธ์ เพราะเรื่องของเขาถูกเอาไปปู้ยี่ปูยำ ไม่สร้างตรงตามที่เขาเขียนไว้ คนที่น่าสงสารมากที่สุดคือ วิทยาเวสวัตผู้เปรียบเปยว่าเป็นสมันในฝูงหมาป่า คือหน้าใหม่ไม่ให้คนอื่นหลอกแทะ วิทยาเองมีสปิริตดีมาก ไม่ปฏิเสธในข้อบกพร่องของหนัง เขายอมรับว่า งานชิ้นนี้ใช้ไม่ได้จริงๆ ถึงหนังเพชรพระอุมาจะได้เงินล้าน แต่ก็ไม่คุ้มกับทุนสร้าง สุดท้ายจึงไม่มีการสร้างภาคต่อออกมา และทำให้โครงการสร้างหนังเรื่องที่สองของวิทยาเวสวัตซึ่งเขาซื้อลิขสิทธิ์เรื่องแบงค์จากพันตำรวจตรีประชาภูมิวัฒน์ไว้แล้วนั้น ล้มพับฐานไป จนกระทั่งภายหลัง ลิขสิทธิ์ของแบงค์มาอยู่ในมือของนิยมตันติเวชกุล สร้างและออกฉายในปีพ.ศ. 2519 วิทยาเวสวัตเลิกอาชีพเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์อย่างเด็ดขาด กลับไปทำธุรกิจเช่นเดิม และไม่ทราบว่าเป็นอาถรรพ์หรืออะไร จนบัดนี้ไม่มีใครสร้างเพชรพระอุมาออกมาอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด สิ่งนี้จึงอาจจะทำให้ชื่อของวิทยาเวสวัตหรือรพินทร์ไพวัน ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์หนังไทยว่าเขาเป็นคนเดียว ที่กล้าสร้างเพชรพระอุมาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ให้เสียงพากย์ในฟิล์มโดยสมจินต์ธรรมทัศน์ ซึ่งพากย์เสียงของรพินทร์ไพวัน และจุลีโอสิริพากย์เสียงของสุทธิสาพันนุช รองเขามูลคดี พากย์เสียงของชนะศรีอุบล และสมพงษ์วงศ์ไทย และนี่คือเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องเพชรพระอุมา ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลากหลายแบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ